ทีนี้ผมไปจังหวัดเลยเนี่ยก็เปิดไปเจอพระอริยสงฆ์องค์ใหญ่มากสำคัญมากแล้วมีชื่อมีเสียงมาก ท่านชื่อหลวงปู่สมศรีอัตตสิริวัดป่าเวรุวนารามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะฮะแล้วก็ผมเอารูปให้ดูนะฮะผมไปกราบท่านนะฮะ นี่นะฮะแต่ท่านก็เมตตากับผมมากนะฮะก่อนลากลับท่านก็ให้ผมกราบที่ตักท่าน พ่อแม่ครูอาจารย์ที่อยู่ที่จังหวัดเลยบอกว่าหลวงปู่สมศรีอัตตสิริเนี่ย น่าจะเป็นพระอันดับหนึ่งของจังหวัดเลยตอนนี้อันดับหนึ่งเลยนะฮะเขาก็เล่าให้ฟังว่าสมัยที่หลวงปู่ชอบยังมีชีวิตอยู่นั้นเนี่ยหลวงปู่ชอบเนี่ยมี ลูกศิษย์เอกก็คือหลวงปู่จันเรียนที่วัดถ้ำสหายเขาบอกหลวงปู่จันเรียนเนี่ยอยู่ข้างหน้า กัลยาณมิตรของหลวงปู่จันเรียนซึ่งเป็นสหายท่านเนี่ยก็คือหลวงปู่สมศรีอยู่ข้างๆหลวงปู่สมศรีเนี่ยท่านสนิทกับหลวงปู่จันเรียนมากท่านไปธุดงค์กับหลวงปู่จันเรียนนะอยู่หลวงปู่จันเรียนเกือบสิบห้าปีแล้วก็เลยมีตำนานเรื่องเกี่ยวกับหลวงปู่จันเรียนเยอะมากท่านเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่จันเรียนเนี่ยตอนที่จะใช้ถ้ำสหายเนี่ยเป็นที่ทำการวัดในถ้ำสหายเนี่ยทำไมถึงชื่อถ้ำสหายเพราะถ้ำนั้นสมัยก่อนเนี่ยเป็นที่ฝังตัวเก็บอาวุธของพวกสหายสหายก็คือพวกสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์อาวุธทุกประเภทเต็มไปหมดเลย ทั้งระเบิดทั้งปืนกล ทั้งกระสุนเต็มไปหมดเลยนะฮะท่านก็ไม่ได้สนใจทั้งสิ้นท่านเข้าไปปฏิบัติธรรมเดินจงกรมแล้วปรากฏว่าจู่ๆก็มี ผู้นำคอมมิวนิสต์คนหนึ่งซึ่งตอนนี้กลายเป็นอดีตไปแล้วพาชาวบ้านมาประท้วงหลวงปู่จันเรียนให้ออกจากถ้ำไม่ให้จำวัดที่นี่ ผู้นำคอมมิวนิสต์คนนั้นเนี่ยท่านผู้ชมคงเคยได้ยินชื่อชื่ออดิศรเพียงเกตขับไล่กันหนักเลยแต่ท่านก็ไม่ยอมไป จนในที่สุดพวกนี้ก็ถอยไปไม่รู้จะทำยังไงได้ พอพวกนี้ไปแล้วท่านก็เรียกลูกศิษย์ท่านนะที่เป็นสายทหารเนี่ยมามาดูอาวุธเอาลูกปืนออกมาให้หมดเลยแล้วก็เอาปืนที่มีเหลืออยู่ทุกประเภททำลายให้หมดแล้วท่านก็เอาปืนเนี่ยทั้งหมดที่ถูกทำลายแล้วแล้วไม่มีอะไรแล้วทั้งระเบิดซึ่งถอดออกหมดแล้วแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพอะไรที่จะทำอะไรได้ต่อไปฝังดินท่านฝังดินเสร็จท่านก็โบกปูนปิดเลยปิดตายเลยแล้วท่านเอาพระพุทธรูปองค์หนึ่งมาตั้งอยู่ในถ้ำสหายนั่นคือที่มาของตำนานซึ่งไม่ค่อยมีใครรู้อีกตำนานหนึ่งซึ่งหลวงปู่สมศรีก็พูดให้ฟังหลวงปู่ชอบพาหลวงปู่จันเรียนเนี่ยไปดูพระบาทสี่รอยที่เชียงใหม่ไปดูหลวงปู่จันเรียนเป็นคนที่คิดมากคาใจมากท่านก็เลยถามหลวงปู่ชอบ ถ้าถามบอกพระบาทสี่รอยพระพุทธเจ้าท่านเหยียบได้ยังไงอ่ะถึงเป็นรอยมาหลวงปู่ชอบท่านก็หัวเราะท่านก็บอกว่าเดี๋ยวหลวงปู่เดี๋ยวหลวงปู่เหยียบให้ดูก็ได้หลวงปู่ก็ทำได้ไม่ต้องถึงขั้นพระพุทธเจ้าหรอกหลวงปู่ชอบก็เลยเหยียบบนโขดหิน ก็เป็นรอยเท้าหลวงปู่ชอบไปเลยนะนี่คือฤทธิ์ของท่านหลวงปู่จันเรียงก็บอกกับหลวงปู่สมศรีบอกว่าตัวท่านอยากจะยกหินก้อนนั้นนะเอากลับมาให้คนดูแต่หลวงปู่ชอบอ่านใจท่านออกหลวงปู่ชอบไม่เอากลับไปหรอกแล้วท่านก็เหยียบซ้ำอีกทีรอยนั้นก็หายไปหลวงปู่ชอบเป็นหลวงปู่ที่เป็นพระสายที่ฤทธิ์ฤทธิ์สูงมากสูงจริงๆนะฮะหลวงปู่จันเรียนนี้ก็มาสายฤทธิ์ก็นี่ก็คือตำนานเล็กๆน้อยๆของพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านผู้ชมถ้าไปเที่ยวจังหวัดเลยนะฮะลองหา location ดูนะฮะวัดป่าเวลุวนารามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยแค่กราบท่านเฉยๆนี่ก็เป็นสิริมงคลกับพวกเราแล้ว